Mom&Son สวัสดีค่ะ EP นี้เราจะมาทำแกงหน่อไม้ดองนะคะ วัตถุดิบข้าวแช่หรือข้าวเบือนะคะ แล้วก็หน่อไม้ดองขาดไม่ได้เลยนะคะ ตัวนี้ ใบแมงลักเพิ่มความหอมเนื้อไก่ เตรียมเครื่องแกงพริกกระเทียมหอมตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ นำไก่ที่สับไว้แล้ว ขึ้นรวนกับเครื่องแกงที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ นี่ แล้วก็ปรุงรสนะคะ ตามใจชอบเกลือน้ำปลารสดีผงชูรสนิดนึงนะคะ แล้วก็รวนให้เข้ากันนะคะ จนกว่าจะสุกจะได้ไม่มีกลิ่นคาวนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดด้วยนะคะ ฉีกใบมะกรูดเล็กๆ ปีนี้หน่อไม้ออกเยอะมากนะคะ เราต้องทำหน่อไม้ดองไว้นะคะ ถนอมอาหารไว้กินหลายเดือนนะคะ ฝนตกไม่ทิ้งช่วงเลยนะคะ หน่อไม้ก็เลยแบบขึ้นมาเต็มเลยนะคะ ทั้งแกงทั้งต้มแล้วก็ยังกินไม่ทันนะคะ ก็เลยต้องดองหน่อไม้ไว้ด้วยนะคะ ไว้กินหน้าอื่นทำผัดเผ็ดหน่อไม้ดองก็อร่อยนะคะ เดี๋ยวจะบอกวิธีการทำหน่อไม้ดองไว้ให้ในคลิปนะคะ เข้าเรื่องต่อค่ะ รอเดือดสักครู่นะคะ เติมน้ำแล้ว แล้วก็ตามหน่อไม้ดองลงไปได้เลยนะคะ บ้านไหนหน่อไม้เยอะเอามาดองไว้ เก็บรักษาไว้กินนานๆนะคะ วิธีทำก็ไม่ยากนะคะ แค่หั่นให้เป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ขยำเข้ากับเกลือนะคะ แล้วก็บีบน้ำออกให้หมดนะคะ แล้วก็ล้างให้สะอาดก่อน พอสะเด็ดน้ำก็เอาใส่โหลนะคะ แล้วก็นำน้ำซาวข้าวนะคะ มาผสมกับเกลือเทลงไปให้ท่วมเลยนะคะ ประมาณ 3-4 วันก็ได้กินแล้วค่ะ และเรายังเก็บได้ไว้กินไว้หลายเดือนเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเข้าเรื่องของเรากันต่อนะคะ นี่พอเดือดแล้วก็เติมผักเลยนะคะ ผักใบแมงลัก ผักหอมด้วยก็ได้นะคะ เพิ่มกลิ่นนะคะ ให้หอมหวนชวนรับประทานนะคะ ใครต้องการแซ่บๆก็เติมพริกลงไปอีกได้นะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่สำหรับ EP นี้แค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่ EP หน้า ขอบคุณมากค่ะ